สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เส้นเล็กเนื้อนะคะทุกคน ฮ่า พี่น้อง อืม ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ ใครชอบอะไรก็จัดไปแม่นบ่พี่น้อง ยายแป๋มมักกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ชอบมากก๋วยเตี๋ยว อืม มักหลายค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยว อืม แซ่บอีหลีอร่อยมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวมาปรุงกันค่ะพี่น้อง เตรียมตัวปรุงเลยนะคะทุกคน ง่ายๆ ผลนะเครื่องในบ่ เนื้อบ่ เน้นๆเลยค่ะพี่น้อง เยอะเลยนะคะ พูดแล้วน้ำยายใหญ่ อืม ของแซ่บอร่อยจริง ปรุงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมปรุงแล้วก็มาใส่ เครื่องปรุงกันเลยนะคะทุกคน จัดไปค่ะพี่น้อง เติมพริกลงไป แม่นบ่พี่น้อง อืม อืม เติมพริก มักเผ็ดก็ใส่หลายๆค่ะพี่น้อง เอ่อ ไม่ชอบเผ็ดมากก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะทุกคน เติมพริกลงไปแล้วก็ใส่ เอ่อ แล้วแต่เฮามักเลยพี่น้องเนาะ ปรุงก๋วยเตี๋ยวความชอบของใครใส่น้ำตาลลงไปนะคะทุกคน หนึ่งช้อน สองช้อนครึ่งนั่นแหละพี่น้อง แปมใส่ประมาณช้อนครึ่งค่ะพี่น้อง อืม อืม มาค่ะ ใส่พริก นี่ แล้วใส่น้ำส้ม น้ำส้มค่ะพี่น้อง คนลงไป ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง อืม ใส่น้ำส้ม อืม พูดเดียวน้ำยาใหญ่พี่น้อง อืม อ่า มาโคเลโคเลคนเข้ากันก็เตรียมตัวกินเลยค่ะพี่น้อง มาจ้ะ ผสมผสานคนเข้ากัน เฮาก็กินเลยเด้อค่ะพี่น้อง มา แล้วเราก็มีส้มตำปูปลาร้าด้วยนะคะทุกคน อืม ส้มปูส้มตำแซ่บๆค่ะพี่น้อง อย่างแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง อืม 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 มาค่ะ มักหยังก็เลือกกิน มักหยังก็สั่งกินค่ะพี่น้อง อืม แบบนี้ส้มตำขาดไม่ได้เลยของชอบ สุดยอดมากๆเลยค่ะทุกคน อืม อืม มาค่ะ อืม รับประทานเรียบร้อย จัดไป